ครูสาวผู้ซึ่งมีสามีและลูกแล้ว ได้ล่วงละเมิดเด็กชายอายุ สิบสอง จนศาลสั่งห้ามเข้าใกล้ตลอดชีวิต แต่เมื่อเธอออกจากคุก เธอก็ยังไปแต่งงานกับเด็กคนนั้นอีก วันนี้พบกับเรื่อง ครูสาวผู้ล่วงละเมิดเด็กชาย สู่หนัง May December Mary Kay Letourneau สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวไปเห็นหนังเรื่อง May December มาค่ะ เนื้อเรื่องก็จะว่าด้วยนักเขียนที่ต้องเดินทางไปเก็บข้อมูล และเรียนรู้ชีวิตคู่รักต่างวัยนี้ที่บ้านของเขาเลย ตัวหนังได้รับแรงบันดาลใจมาจากคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ซึ่งเป็นข่าวใหญ่มากๆที่อเมริกาค่ะ เธอมีชื่อว่า แมรี่ แคทเธอรีน เลโทโน หลังจากนี้ก็จะขอเรียกว่าแมรี่นะคะ เธอเกิดในปี หนึ่งเก้าหกสอง ในเมืองทัสทิน รัฐแคลิฟอร์เนียคุณพ่อชื่อจอห์นสมิธและคุณแม่ชื่อแมรี่ซู คุณพ่อจอห์นสมิธเนี่ยเป็นนักการเมือง เป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรของรัฐแคลิฟอร์เนีย เคยเป็นอดีตนาวิกโยธิน เป็นคุณครูสอนรัฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยซานตาอานา เธอเป็นลูกคนที่สี่ในเจ็ดคน และก็เติบโตในครอบครัวที่เคร่งศาสนา แมรี่เข้าเรียนที่ Cornelia Connelly High School ที่นี่เป็นโรงเรียนคาทอลิกหญิงล้วน ด้วยความที่เธอเป็นคนสวย ทำให้เธอได้เป็นสมาชิกของทีมเชียร์ลีดเดอร์ในโรงเรียนอีกด้วยต่อมาเธอได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแอริโซนา ซึ่งที่นี่ทำให้เธอได้พบกับสตีฟว่าที่สามีของเธอในอนาคต ช่วงนั้นอาชีพทางการเมืองของคุณพ่อแมรี่มีปัญหาอย่างหนักหน่วง เมื่อสื่อได้เปิดเผยว่าเขามีความสัมพันธ์ชู้สาวกับอดีตนักเรียนที่เขาเคยสอนอยู่จนให้กำเนิดลูกสองคน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆทำให้พ่อแม่ของแมรี่เนี่ยแยกทางกันเลยค่ะ คุณแม่ของเธอต้องยุติอาชีพการงานด้านผู้วิจารณ์ทางโทรทัศน์ ในช่วงนั้นแมรี่ก็ได้แต่งงานกับเพื่อนในรั้วมหาลัยอย่างสตีฟ แล้วก็เธอก็ตั้งท้องลูกคนแรก สตีฟก็ได้ทำงานเป็นคนดูแลสัมภาระของสายการบิน Alaska Airlines ทำให้ทั้งคู่ย้ายไปที่เมืองแอคเรจที่阿拉สกา หลังจากอยู่ใน阿拉สกาได้หนึ่งปี สตีฟก็ถูกย้ายไปทำงานที่ซีแอตเทิล หลังจากนั้นแมรี่ก็ให้กำเนิดลูกคนที่สองค่ะในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เธอได้เรียนจบปริญญาด้านการสอนจากมหาวิทยาลัยซีแอตเทิล หลังจากนั้นแมรี่ก็เริ่มทำงานเป็นครูสอนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ที่โรงเรียน Shorewood Elementary School ในชานเมืองของซีแอตเทิล และก็ที่แห่งนี้นี่เองทำให้เธอได้พบกับวิลลี่ ฟาเลา วิลลี่เนี่ยเป็นเด็กนักเรียนชั้นประถมนะคะ มีเชื้อสายซามัว เอ่อ คุณพ่อแม่ของวิลลี่เนี่ยก็เป็นผู้อพยพมา แมรี่เนี่ยเป็นครูประจำชั้นของเขา แล้วก็เธอเนี่ยเฝ้าดูการเติบโตของวิลลี่ที่ตอนนั้นอายุ เก้า ขวบ ระหว่างนี้แมรี่ก็ไปหาบ้าง ชวนไปกินข้าวดูหนัง ไปสอนพิเศษบ้าง มีเข้าค่ายฤดูร้อนบ้าง จนวิลลี่ได้อายุ สิบสาม ขวบ แมรี่ที่ตอนนั้นอายุ สามสิบสี่ ปี เขากับเธอก็ได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี หนึ่งเก้าเก้าหก สตีฟมีธุระต้องเดินทางไปที่ต่างเมือง ทำให้ตอนดึกวันนั้นเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจพบแมรี่กับวิลลี่ ทั้งสองอยู่ในรถบริเวณใกล้ท่าเรือยอช ช่วงที่ตำรวจกำลังจะเข้าไปใกล้ๆรถนั้น แมรี่ก็รีบกระโดดไปที่เบาะด้านหน้า แล้วก็วิลลี่เนี่ยทำเป็นแกล้งนอนที่เบาะด้านหลัง เมื่อตำรวจเริ่มสอบถาม เธอแล้วก็วิลลี่บอกชื่อปลอม แล้วก็โกหกว่าวิลลี่เนี่ยอายุครบ สิบแปด แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการแตะเนื้อต้องตัวกันเลย นี่ก็พอดีแมรี่เนี่ยทะเลาะกับสามีก็เลยชวนญาติมาขับรถเล่นอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเรื่องราวก็ผ่านมา หก เดือน สตีฟสามีของแมรี่ ได้ไปพบจดหมายสารภาพรักของวิลลี่ เป็นใครใครก็ขึ้นใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ สตีฟก็ ขอหย่าเลย ขอหย่าทันที แล้วก็ขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูบุตรทั้งสี่คน หลังจากนั้นเขากับลูกๆ ก็พากันโยกย้ายไปอยู่ที่阿拉สกา แต่ญาติของสตีฟก็ไม่ได้ใจดีแบบสตีฟนะคะ เขาได้แจ้งตำรวจว่าแมรี่เนี่ยล่วงละเมิดเด็ก ส่งผลให้แมรี่ถูกจับกุมเมื่อวันที่ สี่ มีนาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เธอรับสารภาพในข้อหาข่มขืนโดยไม่เจตนา ต้องโทษจำคุกเป็นเวลา หก เดือน และต้องบำบัดอาการทางจิต นอกจากนี้เธอยังถูกศาลห้ามไม่ให้เข้าใกล้นักเรียนที่ชื่อวิลลี่ จริงๆศาลเนี่ยจะให้เธอติดคุก หก ปีครึ่งนะคะ แต่ในขณะนั้นแมรี่ได้ตั้งท้องกับวิลลี่ เลยต้องมีการพักโทษไปบางส่วนก่อน หลังจากพ้นโทษได้ไม่นาน ตำรวจก็จับได้อีกว่าแมรี่แล้วก็วิลลี่เนี่ยมีความสัมพันธ์กันบนรถอีกแล้ว นั่นก็คือเธอแหกกฎข้อห้ามของศาล ซึ่งส่งผลให้แมรี่เนี่ย ต้องโทษจำคุกอีกครั้งเป็นเวลา เจ็ด ปีครึ่ง มีคำสั่งห้ามติดต่อกับวิลลี่ตลอดชีวิต ระหว่างโทษจำคุก เธอก็ได้ให้กำเนิดลูกคนที่สองของวิลลี่ ในตอนนั้นอายุของเขายังไม่ สิบห้า เลยด้วยซ้ำ แต่ก็ต้องกลายเป็นพ่อลูกสองซะแล้ว เขาต้องลาออกจากโรงเรียนมัธยม แล้วก็คุณแม่ของวิลลี่เนี่ยต้องมารับผิดชอบลูกๆของวิลลี่แทน เพราะว่าเขายังไม่บรรลุนิติภาวะเลย ตัวของวิลลี่เองต้องต่อสู้กับภาวะซึมเศร้า โรคพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็เขาพยายามฆ่าตัวตาย ในปี สองพันสี่ แมรี่ได้รับการปล่อยตัวมาสำหรับการจัดหางาน ในตอนนั้นวิลลี่ก็มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาได้ยื่นเรื่องต่อศาลให้ถอนคำสั่งห้ามติดต่อที่เคยพิพากษาไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นผลสำเร็จในอีกหนึ่งปีต่อมา ทั้งคู่แต่งงานกันในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้า รอบแรกก็ว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วนะคะ รอบนี้ใหญ่กว่าเดิม ทั้งรายการโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แล้วก็สื่ออื่นๆเล่นข่าวนี้กันหมดเลยแถมเธอก็ยังให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเนี่ยอยากจะมีลูกเพิ่มอีกคนนึงแล้วก็อยากจะกลับไปทำงานเป็นครูอีกค่ะเพราะตามกฎหมายแล้วเธอได้รับอนุญาตให้สอนเด็กได้ทนายส่วนตัวของแมรี่และก็เป็นเพื่อนสนิทของเธอด้วยเธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าความสัมพันธ์ของแมรี่กับวิลลี่เนี่ยเป็นรักที่นิรันดร์แล้วก็ไม่มีอะไรจะทำให้คนทั้งสองเนี่ยแยกจากกันได้แต่เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากทั้งคู่แต่งงานกันมาเกือบ สิบสอง ปีแล้ว วิลลี่ก็ได้ยื่นฟ้องหย่าแมรี่ แต่หย่าสำเร็จจริงๆในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทั้งคู่ยังช่วยกันเลี้ยงลูกสาวทั้งสองคนอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แล้วก็ในขณะนั้นแมรี่ก็เพิ่งทราบว่าเธอเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ แม้ว่าพวกเขาจะแยกทางกันก็ตาม ในช่วงเวลานี้วิลลี่ที่อยู่แคลิฟอร์เนียก็ได้สละเวลามาดูแลเธอที่วอชิงตัน แมรี่ก็ต่อสู้อยู่กับโรคมะเร็ง เก้า เดือน ก่อนที่จะเสียชีวิตในวันที่ หก กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบ ในวัย ห้าสิบแปด ปี ในพินัยกรรมเธอได้มอบทรัพย์สินส่วนใหญ่ให้วิลลี่ หลังจากที่แมรี่เสียชีวิต วิลลี่ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่า เอ่อ เขาเนี่ยไม่ใช่เหยื่อ เขาไม่รู้สึกละอายในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมานี้ แต่จากที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ เขาบอกว่าถ้าผมเจอเด็กอายุ สิบสาม เนี่ย ผมคงรักเธอไม่ได้หรอก มันไม่อยู่ในหัวผมเลย ตอนนี้ผมตาสว่างขึ้น และนี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีตั้งแต่เริ่มต้น ที่ผ่านมาเนี่ย ผมโดนล้อเลียน กลายเป็นพ่อตั้งแต่ยังเด็ก ผมยังไม่ได้เคยใช้ชีวิตของผมเลย ในเคสนี้ความเห็นของทางอเมริกาด่าแบบซะส่วนใหญ่เลยค่ะ เช่น น่าขยะแขยงมาก ดูในที่ให้สัมภาษณ์แล้ว เขาไม่มีความสุขเลย เธอไม่ได้ขโมยวัยเด็กของเขา แต่เธอขโมยทั้งชีวิตเลยนะลูกฉันอายุ สิบสอง สิบสาม ยังเล่นของเล่นอยู่เลย เธอเป็นครูแบบไหนกันนะ และทุกคนล่ะคะ คิดยังไงกับเคสนี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะคะ ดีใจมากๆเลย อี พี หน้าจะเป็นตอนไหนก็รอติดตามชมกันนะคะ